ครับผมวันนี้เราก็มากลับมาต่อที่ quest หลักนะครับ ครั้งที่แล้วผมเล่นไปแล้วแพ้ ว่าพลังยังไม่พอ รอบนี้ผมกลับไปอัปเกรดของมานิดหน่อยจะลองมาลองอีกรอบหนึ่งว่าจะไหวไหม ก็ สำหรับเล่นที่เล่นตอนแรกๆก็จะรู้สึกว่ามันยังเล่นง่ายอยู่นะครับ แต่พอ เนี่ยอย่างเริ่มมาถึง quest หลักอย่างผมตอนเนี้ยก็คือถ้าเราปล่อย auto อย่างเดียวก็คือตาย ต้องพยายามวิ่งวนลาก skill ลาก skill เอาแล้วยิ่งเล่นสายเวทก็คือจะยิ่งยากหน่อยเพราะว่า มี delay skill ก็ให้พยายามวิ่งวนเป็นวงกลมแล้วก็ไล่ skill แล้วก็พยายาม dash หลบบ่อยๆนี่สำคัญมาก ใกล้ตายก็วิ่งวนไปก่อน เริ่มเล่นก่อน มอนมันจะไม่ได้ยากตลอดนะครับก็คือจะมีเป็นบางด่านที่อาจจะยากเราอาจจะต้องเล่นมือนิดนึง พอผ่านไปได้แล้วก็อาจจะปล่อย auto ได้พักหนึ่งก็ต้องกลับมาเล่นมืออีกนิดนึง ก็จะวนเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือน่าจะไหวแล้ว เหลือ NPC ตัวเดียว monster ตัวเดียว โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ครับผมก็ 18,363 นะครับ ก็สามารถผ่านด่านที่ 9 ชื่อด่านว่า
이은아, 우린 음 악 뒤에서 노리는 또 저
ผมก็ข้ามเลย
알아? 아,
โอเค
단검.
อ๋อข้ามมาเลยให้โชคชะตานำทาง อันนี้ quest ต่อไปคือตรวจสอบดูว่าใครคือเจ้าของมีดสั้น โอเค
아라소조의 단검이 맞았어. 이은을 찾아봐야겠다. 이은아, 여기서 중요 비국엔 알려지지 않은 마물이 많다던데 조심하세요.
ก็คือปุ่มนี้เผื่อใครไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมนะก็คือเวลาเราวิ่ง auto เนี่ยพยายามกดบ่อยๆนะมันจะทำให้เราวิ่งไวขึ้นไปถึงที่หมายไวขึ้น จริงๆก็มี teleport ตรงนี้เราสามารถ teleport ได้โดยจะเสีย ใบ teleport ไป1ใบ ทุกครั้งที่กด
단검을 찾고 있 다.
นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่า
물건 만 내놓으면 조용히 가 겠다.
พอ ผ่านมอนไปได้หนึ่งด่านก็มอนก็จะเริ่มง่ายขึ้น มันจะมีเป็นบางด่านที่ยากบางด่านก็จะง่าย โอเค อย่างนี้ถ้ามอนไม่รุมผมคิดว่าเปิด auto น่าจะพอสู้ไหว แต่ถ้าเล่น Warrior ผมคิดว่าเล่นสบายมากเลยนะเพราะว่าตัวค่อนข้างถึก แต่เพราะด้วยความเล่น mage ตัวบาง ตีมอนเป็นกลุ่ม ก็เลยทำให้ตายง่าย ช่วงแรกๆ อย่างนี้เราก็ต้อง dash หลบ นี่ไงผมหลบไม่ทัน ครึ่งหลอดเลย ผมสังเกตเกมนี้มอนไม่เคยเลือดลดหมดสักตัว
알아 서 좀 해.
<laughs> ต้องมีประโยคมาคุยกันก่อน
누구냐? 어찌 이 험한 곳 철로 무기를 강화할 수 있다니 나도 좀 챙겨볼까?
โอเค quest นี้ก็คือให้เราขุด เปิด auto ขุดไปได้เลย ครับหลังจากเราขุดเสร็จก็ ไปส่ง quest กัน
알아서죠. 무슨 일로 여기까지? 이 물건에 제
잠깐, 장비 좀 보자.
เรียบร้อยครับ
으휴,
หลังจากเสร็จ quest ที่ 19 ปลดล็อก
이럴 줄 알 았 어. 장비에 추 가 옵션을 붙이자.
ระบุคุณสมบัติ
옵션을 붙일 장 비는 이번 엔 특별히 내가 옵션 감정에 필요한 감정서와 흙, 여기 봐봐.
คืออะไรเอ่ย ปึ๊บ
등급 옵션 감정 버튼을 눌러서 짠! 이렇게 많은 목 록을 추가로 붙일 수 있다고.
อ๋อ สถานะพิเศษ
굉장하 지?
การ enchant ดีๆนี่เอง โอเค
옵션이 마음에 안 들어? 그럼 재감정을 하면 돼.
เป็นแบบสุ่มด้วย
감정 버튼 눌러!
critical ต้านทาน stun โอเคใช้ไปก่อน โอเค เรียบร้อย ที่ผมว่าเรายังไม่ต้องทำก็ได้ ผมขอไปหาข้อมูลก่อนว่า ทำไปแล้วถ้าเกิดเราอัพขั้น stack พวกนี้จะหายไปไหมครับ โอเค วันนี้เราก็ขอจบค้างไว้ที่ quest ที่ 20 ให้โชคชะตานำทางนะครับ ขอบคุณครับ